ของฟรีของฟรี ไม่ดองไม่ได้เหรอ ไม่ใช่เรื่องรสชาตินะ
เป็นเรื่องของ
ในระหว่างคอร์สเนี่ยเราสามารถสั่ง à la carte มากินได้
มันละมุนมาก
อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ นี่ตอนนี้ทุกคนมาอยู่กับผมนะครับแอควันนี้ผมมาค่อนข้างจะพิเศษหน่อย มีคนจะเลี้ยงโอมากาเสะ นั่นเอง คือไม่รู้ว่าอยู่ๆเอะอะอะไรยังไงถึงอยู่ๆอยากจะมาเลี้ยงผมก็ไม่รู้นะ หรือว่าอืมเรามีเสน่ห์หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็คงจะแบบ ก็ก็คงจะหลงนั่นแหละนะ ก็เลยต้องยอมเลี้ยงโอมากาเสะ แล้วเมื่อกี้นี่คือไม่แย้งใช่ไหมที่เขาพูดไปเนี่ย
พูดอะไรก็พูดไปเถอะ
<laughs> ชื่อร้านชื่อร้านว่าโคโค่
อืมตอนแรกก็เข้าใจว่าอ่านว่าโคโค่แต่ว่าเมื่อเช้าเขาโทรมา
มัน อืม
confirm แล้วเขาก็เรียกร้านตัวเองว่าโคโค่
โคโค่ K O K O เหรอครับ
อ่า K O K O
อ๋อค่า เค โอ กับโคโค่ ซึ่งคอร์สโอมากาเสะนี่มีเป็นยังไงบ้างคะ
มีสามราคาค่ะตอนนี้ใช่เดี๋ยวเราจะมาลอง
อ่า
beginner
โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายหน้าร้านกันดีกว่าว่าบรรยากาศร้านเขาเป็นยังไงบ้างสถานที่เออร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
ตึกหรินทรค่ะ ถนนสาทรใต้
อ่า
เลยซอยคอนแวนต์มานิดนึง ก็ชิดซ้ายเตรียมได้เลย
อืมโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศข้างในร้านกันดีกว่าครับว่า โอมากาเสะครั้งแรกของแอคเหมือนโดนเปิดซิงยังไงก็ไม่รู้
เปิดซิงครั้งที่เจ็ดร้อย
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ข้างในแล้วนะครับ ก็คนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ เราก็เลยต้องนั่งหามุมกันหน่อย
เราจองเมื่อวานนี้
อ่า
เพราะว่าเพิ่งได้คิวแอปมา เป็นมนุษย์คิวทองนะคะ
อ่า
แต่ว่าคิวละครจันทร์อังคารพุธพฤหัส ถึงวันอาทิตย์นะคะ สามารถจองได้นะคะ ยังว่างอยู่
โอเคครับก็ ในเมนูแรกของเอาง่ายๆคือสิบสี่คำก็จะเป็นไข่ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะก็มีแบบประมาณว่าอีกอันนึงก็คือจานจะใหญ่กว่าส่วนนี้ก็คือไข่ตุ๋นนั่นแหละ คือจะบอกว่าคนอื่นเขากินกันจะเสร็จแล้ว
น้อยอันอ๋อนี่ไงมันเป็นไข่ตุ๋นในในในนี้
ใช่
เหมือนมีแบบปูอ่ะใช่ปะ
แป๊บหนึงเพิ่งกัดไปคำแรกอืมใช่มีปู อืมความรู้สึกยังเหมือนแบบไข่ตุ๋นเลย
ไข่ตุ๋นปกติ
อืม
ที่มีน้ำปู
อืมอืม อ่าเมนูที่สองเป็น เป็นเมนูอะไรวะเต้าหู้ทอด
อาเกะโทฟู
อากิโทฟูอาเกะมันก็คล้ายๆกับคอลลาเกะนะครับก็พอตัวโทฟูโทฟูคือเต้าหู้ก็คือเต้าหู้ เต้าหู้ทอดนั่นเอง คือครั้งเนี้ยหวังพึ่งแค่รูปเพราะว่าวิดีโอเนี่ยจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไม่ อันนี้มันเป็นคอร์สแรกๆแล้วว่ามันไม่ได้แบบ อารันอะนึกออกปะ
อืมแล้วก็ลมก็มันคือเต้าหู้ทอดอะ
เต้าหู้อะ
แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือของฟรีของฟรีน้ำโชยุอะเหมือนน้ำน้ำต้มหัวปลาแซลมอนที่เขาทำคล้ายๆแค่ขาดขาดเอาเติมต้นต้นหอมต้นหอมอ่ะงั้นเดี๋ยวไปกลับบ้านไปเดี๋ยวพาให้กินหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วครับทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับคือตอนนี้อากำลังจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นชื่ออากิแซลมอนครับเดี๋ยวขึ้นโลโก้ให้ตรงนี้นะแล้วก็
แต่ว่าชอบน้ำอะ
ไอ จี ติดต่อแล้วก็อะไรอืมไงก็ฝากติดตามเข้ามาใน ไลน์ แอดกันได้นะครับ
เข้าสู่
เนื้อปลาต่อไปนะครับจะเป็นเมนูปลาฮามาชิแต่ยังไงเขายังติดติดใจกับเมนูปลา
ชิม
ชิมะ
ปลาที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นปลา
อืมใช่ชิมะถ้าครั้งหน้าเราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะมาคอร์สที่ในราคาสูงขึ้นนะครับทางร้านสามารถติดต่อเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เราได้ตอนนี้เราขาดท่อน้ำเลี้ยงมากตอนนี้เปิดรับบริจาคกับสปอนเซอร์อย่างหนักหนักหน่วงมากครับใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่เราต้องนั่งคุยกันอยู่นี่คือคุยไปเรื่อยๆเราเชฟทำอยู่
ไม่อันนี้คือเข้าสู่ส่วนที่เป็นนิกิริ
อ่า
อ่าที่เป็นแบบคำๆแล้วที่เดี๋ยว
นิกิริซูชิ
ใช่
นิกิริเออต้องแก้อันหนึ่งนิกิริไปหาข้อมูลมาแล้วมันคืออ่าข้าวที่ปรุงรสแล้วจะเรียกว่านิกิริในระหว่างคอร์สเนี่ยเราสามารถสั่ง à la carte มากินได้
เหรอก่อนที่เราจะได้ทานคำที่สามเขาจะย่างโฮตาเตะเตรียมไว้ให้เลยพอเราทานคำที่สามเสร็จโฮตาเตะก็จะต่อ
อือฮึ
เท่าที่ศึกษามาเขาจะบอกว่าโฮตาเตะเหมือนไฮไลท์
เพราะว่านำเข้ามาจากฮอกไกโดเติบโตที่ซูล่ามาเสิร์ฟที่กรุงเทพของเราจะคอร์สคอร์สสิบ
แต่ว่าโตที่สุรา
ขออนุญาตนำเสิร์ฟนะครับเป็นทูน่า bluefin นะครับในส่วนของอากามิ
อ๋อโอเคเป็น
พร้อมคิซุนิวาซาบินะครับเป็นวาซาบิดองนะครับผมตัวนี้นะครับ
อืมโอเคเป็นอากามิ
ทูน่า bluefin นะครับจะเสิร์ฟมาพร้อมกับวาซาบิดองนะครับ
ครับไม่ดองไม่ได้เหรอครับ
ครับผมไม่ดองไม่ได้ครับต้องดองนะต้องเป็นท็อปทองเดียวกัน
โอเคเป็นปลาเนื้อแดงนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นท็อปปิ้งด้วยวาซาบิดองครับเชฟบอกว่าไม่ดองไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ปองดองกันนะครับ
อันนั้นแอปเพิ่มเองปะ
อะไรเมื่อกี้เชฟพูดอยู่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
นั่นน่ะไม่ได้ฟังเชฟ
ท่านไหนรับขิงดองครับ
ครับผม
จะรับเป็นทั้งกล่องเลยหรือว่า
เอาเลยครับเชฟวางทั้งกล่องเลยก็ได้
โฮตาเตะยากินะครับส่งตรงจากฮอกไกโดนะฮะจะนำเสิร์ฟโดยเชฟให้นะฮะ นะคำเดียวนะฮะเพราะว่าล่วงคำต่อไปไม่มีให้แน่นอน
คือ
ทานคำเดียวเคี้ยวนานๆนะฮะรสชาติและ texture ของเขาค่อนข้างที่จะลึกนะฮะ
ให้ทั้งตัวเลยเหรอ
บอกว่าคำนี้คือคำเดียวแต่ต้องเคี้ยวนานๆหน่อย ไม่ใช่เรื่องรสชาตินะ
เป็นเรื่องของ
แล้วเชฟบอกว่ามันจะมีท่าท่าในการ ไหนต้องทำมือยังไง ต้องทำประมาณนี้ เป็นไงบ้างมาลอง yes
เป็นคนชอบกินโฮตาเตะอยู่แล้ว
ชอบกินหอยเหรอ
อืมชอบกินโฮตาเตะ
อ๋อชอบกินหอย
มันละมุนมาก
เมนูต่อไปมาแล้วครับนั่นคือเนกิโทโร่นะครับ ก็จะเสิร์ฟมาเป็นถ้วยอย่างนี้ อืม มันคือทูน่าสับ แล้วก็ top ด้วยอูนิ แล้วก็อิกุระ
โมราสกิอุเนะนะครับไข่หอยแน่นพันหลังยาว
โอเค จะเป็นฟัวกรากับขนมปังฟาร์มเฮาส์ ขนมปังอร่อย สิบสี่ก็จะจบ
เวลาทานซุปนะครับผมเชฟอยากให้ทานคล้ายๆกับอารมณ์ของการทานชานะครับเปิดฝาสูดกลิ่นเขย่าตัวของซุปเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเชฟไม่แนะนำให้ทานคำเดียวนะฮะตัวนี้ค่อยทานนะฮะ
ทำไมคำเดียวไม่ได้ครับ
ร้อนนะครับร้อน ร้อนนะครับ
เอาร้อน ครับต่อไปเป็น <coughs> เมนูกึ่งกึ่งข้าวกึ่งหวาน บอกว่าไอตัวเนี้ยมันมีเนื้อกุ้งผสมอยู่ด้วย
ใช่ใช่
อืม โดยใช้ เนื้อกุ้งผสมกับแป้งอเนกประสงค์แล้วก็แป้งมันสำปะหลังตีขึ้น
ร้านอื่นเขาไม่ใส่แป้งร้านเนี้ยเขาบอกแต่เชฟบอกเขาแป้งล้วน มันคือเค้กไข่
ตัวนี้บอกว่า
โอกาสเป็นเวฟครับจากของวันเกิด
เป็นแค่กิน กอออกก่อน
Enjoy ครับ
ใช่กินเปล่าๆก่อน
อืม อืม
สองห้าเก้าเก้านะครับผมต่อกับ
นุ่มๆอยู่ ว่า คำที่สอง
โนริทอดเทมปุระนะครับราดด้วยซอสอุนากิ
ให้ใส่กับวิปปิ้งครีมไปด้วย
ให้รสชาติหวานมันนะครับ
เรารู้สึกว่า
enjoy ครับ
ผู้หญิงจะ enjoy อะไรเงี้ย คือตอนเนี้ยลืมปลาก่อนหน้านั้นไปหมดแล้ว
เป็นไงบ้างครับคอร์ดสิบสี่นะฮะทำโงบาเตะนะฮะเวลากินข้าว
ของเราต่อไปอะไรนะครับ
ยี่สิบคอร์ดต่อไปของท่านจะเป็นของร้อนนะครับผม
แล้วเป็นผลไม้ละ
เดี๋ยวขออนุญาตเทจานนะฮะเอาถือไว้ทานไหมครับ
อ๋อเป็นผลไม้แล้ว ซึ่งก็จะขอตัดแค่ตรงนี้แล้วกันว่าต่อไปผลไม้
ขออนุญาตเท
ราคาทั้งโลกต่อ
เราอิ่มนะ
อืม
อิ่มเหรอ นี่เขาอุตส่าห์ไม่กินข้าวทั้งวัน ฝากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ